มันจะมีคนที่ต่างศาสนาเนาะพอต่างศาสนาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนว่าฉันไปวัดทำไมทำไมแล้วฉันต้องทำอะไรต่อก็คือตื่นมาอาบน้ำเหมือนกันแล้วก็ไปทำพิธีกรรมตามศาสนาของตัวเองแต่ถ้าเราไม่นับถือศาสนาเลยเลยไหว้พ่อแม่โทรหาพ่อแม่ถ้ากลัวว่าคุณพ่อคุณแม่สมมติทะเลาะกันนะแล้วก็กลัวเขาจะประมาณว่าจะว่าหรือเปล่าจะอะไรเงี้ยโทรแล้วบอกเลยวันนี้วันเกิดขอพรไม่พูดอย่างอื่นแล้วก็รับสาธุขอบคุณค่ะรักพ่อรักแม่นะรักพี่รักคนที่เรารักแค่นั้นเราก็วางสายส่วนคนพุทธเอาแบบคนพุทธก่อนก็ไปที่วัดไปที่วัดเนี่ยถวายสังฆทานก็ได้แต่แนะนำว่าวันเกิดเนี่ยเน้นของกินเน้นของทำความสะอาดแล้วจะดีอันนี้ไปลืมบอกอันนี้เป็นตัว primer นะคะของ Dior ที่ปายใช้นะอันนี้มันก็จะมีแบบด้านกับไม่ด้านปายใช้แบบไม่ด้านนะเพราะว่าหน้ามันจะได้ไม่แห้งนะเพราะช่วงนี้ปายหน้าแห้งไปทำบุญเยอะโดนแดดเยอะ ก็เน้นสังฆทานก่อนอย่างแรกแล้วก็ถ้าทำกับข้าวได้อยากให้ทำเอาไปถวายอาหารอันนี้แอบบอกใช้แป้งฝุ่นนะ ของณเดวา แล้วก็เราทำกับข้าวได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดถือว่าวันนั้นได้ทำทานได้ได้มีการปฏิบัติได้มีการเสียสละมันก็จะได้บุญเยอะกว่าการที่เราไปซื้อเองอ่ะแล้วสังฆทานก็ควรทำสังฆทานเนี่ยคือการให้ทานอีกอย่างหนึ่งมากกว่าการให้อาหารก็คือของใช้แล้วก็อันนี้ส่งจากการทำบุญพวกนี้มันก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของ การแก้เจ้ากรรมนายเวรอย่างเช่นการถวายเครื่องทำความสะอาดเครื่องทำความสะอาดพวกนี้มันก็จะทำให้พื้นดวงที่มันมีปัญหาอยู่หรือเจ้ากรรมนายเวรที่เขามีความรู้สึกว่าเราเคยไปทำร้ายเขาเขาก็จะได้บุญตรงนั้นด้วย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าจัดเองดีกว่าแล้วก็เอาให้มันครบเซตต่อมาก็ทำบุญอีกอย่างหนึ่งปล่อยปลาใช่
โอเค เมื่อกี้หมอปลายได้บอกไปแล้วว่าระหว่างซื้อเป็นชุดกับจัดเองหมอปลายแนะนำให้จัดเอง
ไปแนะนำจัดเอง
ในเซ็ตที่จัดเอง สิ่งที่ควรมีในสังฆทานเลยที่เราต้องซื้อจับซื้อจับมารวมกันก่อนถวายเนี่ยควรมีอะไรบ้าง
สังฆทานคือข้าวของเครื่องใช้ข้าวปลาอาหารแห้งน้ำ อย่างแรกเลยสิ่งที่ปลาขาดไม่ได้เลยคือน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำผลไม้แล้วก็ข้าวสารแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆคือสบู่ยาสีฟันแต่ก่อนแอบงงๆซื้อยาสระผมด้วย พอเป็นพระแล้วเพิ่งเข้าใจว่า <laughs> ก็ใช้ใช้ครีมอาบน้ำก็ได้
ไม่คือไม่เป็นไรอย่างเพื่อนหนูว่าซื้อขนมไปอย่างเงี้ยพระท่านอาจจะไม่ได้ฉันแต่ว่ายังมีแบบเด็กวัดที่ไม่ว่า
ใช่เด็กวัดก็ยังได้ใช้ไง
พระเออสัปเหร่อพระอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างไรก็ถือว่าได้บุญเนี่ย
แนะนำว่าเราทำบุญทั้งวันแล้วอะเราค่อยกลับมากรวดน้ำเพราะบทของการกรวดน้ำเนี่ยอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้แบบว่าเจอปุ๊บต้องทำปั๊บเพราะทั้งวันเนี่ยไปแนะนำว่าวันเกิดแล้วควรจะมีการสวดมนต์และทำความดีอย่างอื่นด้วยเอา การกรวดน้ำก่อน การกรวดน้ำอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเราระลึกถึงบุญที่เราทำคือเราตั้งใจตื่นแต่เช้าอาบน้ำไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยมาขับรถมานั่งรถมาทำบุญตักบาตรการจัดสังฆทานการตั้งใจมาการตั้งใจสวดมนต์ขอให้บุญเหล่านี้เนี่ยอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของตัวเองแล้วก็บิดามารดาของข้าพเจ้าและลูกที่จะเกิดและไม่ได้เกิดของข้าพเจ้าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่รักและคนที่เราเกลียดคือสิ่งสำคัญมากๆแล้วก็ต้องปิดท้ายด้วยองค์ปฐมคือ ไม่ต้องให้คนอื่นอีกแล้วให้แค่ตรงนี้พอสำหรับวันเกิดของตัวเองเพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาได้บุญแบบเต็มที่แล้วก็ขอพรทีนี้การขอพรวันเกิดค่อนข้างอยากจะขอให้เจาะจงนิดนึงก็คือบอกว่าเอ่อการที่ลูกมาทำบุญในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกขอความเป็นสิริมงคลขอให้องค์เทพเทวดาเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเมตตาเอ็นดูแล้วก็ให้พรกับข้าพเจ้าด้วยแล้วก็บอกไปเลยว่าการงานอยากขอยังไงการเงินอยากขอยังไงปีนี้ขอให้เป็นยังไงใครปีชงก็บอกไปเลยว่าปีนี้ข้าพเจ้าเนี่ยเจอปีชงนะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดูแลคุ้มครองขอให้ลูกแบบไม่เจอพวกอะไรมาคอยแกล้งหรือทำให้ชีวิตไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็บอกแบบนี้ไปเลยมันค่อนข้างจะเจาะจงกว่าการขอพรแบบปกติเพราะวันเกิดเนี่ยมันเหมือนเทพให้อ่ะเขาก็จะให้เราได้หลายข้อค่ะส่วนใหญ่วันเกิดไปจะแนะนำไม่เกินห้าข้อนะถ้าอยากจะขอพร
เป็น feel เหมือนของขวัญ
ใช่ของขวัญวันเกิดแต่คุณก็ต้องทำดีมาด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือบทสวดมนต์บทสวดมนต์ที่อยากให้สวดในช่วงวันเกิดคืออยากให้อาราธนาศีลห้าถ้าศีลห้าบางคนไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องซีเรียสบอกแค่คำขอขมาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แค่นั้นเองแล้วก็สวดมนต์ย่อพระกันตาปิฎกหรือชินบัญชรก็ได้อันนี้มันจะทำให้การขอพรของเราห้าข้อเนี่ยมันได้ผลเร็วยิ่ง